โอเคนะครับมาอยู่ภาพนี้กันนานๆหน่อยนะฮะอีกสักพักหนึ่งก็ต้องรีบเข้าแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ คันนี้นะครับคือรถที่มาส่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่า ขั้นตอนการทำงานอย่างที่ผมแจ้งไว้เลยทราบล่วงหน้าแล้วว่าคันนี้เป็นรถที่ทำงานเขาเรียกทำสีมาประมาณ3ชิ้นก็อย่างที่คาดไว้ไม่ผิดเลยนะฮะกับสีรถที่ยังคงนิ่มอยู่เนี่ยเรายังคงต้องขัดและรอให้เขายืดก่อนนะครับตรงฝากระโปรงนี่ฮะ กว่าจะได้ออกมาอย่างนี้นะครับตอนนี้นะครับ เคลือบเบอร์2แล้วด้วยนะเพราะว่า วันเสาร์ที่ผ่านมาเราเคลือบเบอร์แรกให้ลูกค้าแล้วแล้วก็ปล่อยให้เขาแข็งเต็มที่เลยนะครับแล้วมาเมื่อช่วง สายๆที่ผ่านมาเราแก้ชิ้นนี้แล้วเราอบชิ้นนี้ใหม่ 2-3 ชิ้นนะครับแล้วก็ เพิ่งมาเคลือบเบอร์ที่2นะครับสำหรับโปรแกรม Mega Ceramic Pro คันนี้นะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราเข้าห้องอบอินฟราเรดนะฮะที่อยู่ด้านหลังอันนี้นะฮะเราก็พามาตรวจงานก่อนที่เราจะเข้าห้องอบอย่างจริงจังครับ ขอบคุณนะครับวันนี้นะครับที่อากาศเป็นอย่างนี้นะครับอากาศดีๆนะครับไม่มีแดดนะครับก็ ช่วยให้การตรวจงานในเรื่องของ น้ำยาเนี่ย ที่เช็ดไม่เรียบร้อยหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะเห็นชัดขึ้นนะสำหรับอากาศอย่างเงี้ยแสงเงี้ยจะเห็นน้ำยาเยอะมากแต่ถ้าเป็นเห็นแสงสี แสงจัดๆเลยเนี่ยก็จะเห็นแต่ความเงานะครับแต่มาถึงตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ เรามาตรวจงานให้เรียบร้อยนะครับในสภาพอากาศอย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องอบนะครับ ทุกๆขั้นตอนสำคัญอย่างยิ่งจริงๆนะฮะก่อนที่จะส่งถึงมือท่านลูกค้านะครับไม่ธรรมดาอย่างตอนนี้ถ้าลูกค้าอาจจะคงหลายคนอาจจะคงสงสัยว่าคำว่า Land Rover ไปไหนนะครับ Land Rover ปกติข้างหน้าผมจะถอด ตัวโลโก้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะ เอาตรงนี้ขัดให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเห็นแล้วข้างหลังอ่ะก็รื้อออกด้วยเลยแล้วกันครับเพื่อความสวยงามเดี๋ยวเราจะเอาคำว่า Land Rover พวกนี้เราไปพ่นสีใหม่นะครับแล้วก็มาแปะให้อยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้สวยงามเช่นเคยนะครับอย่างตอนนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Land Rover นะครับ Evoque SD4 นะครับคันนี้นะครับก็ใกล้จะเข้าห้องอบนะครับแล้วก็ในส่วนของคำว่า Land Rover หน้านี่ก็เช่นกันนะตรงนี้ผมก็ ทำการ ทำการ ทำใหม่ ก่อนที่เราจะ แปะเข้าไปนะครับตอนนี้เคลือบกันเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับแต่ก่อนจะแปะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผิวมันจะลื่นมากนะมันจะแปะไม่ติดเอานะครับแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวเตรียมก่อนเข้าห้องอบนะฮะตรวจงานขั้นสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะอบจริงจังอีกครั้งสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ขั้นตอนเยอะพอสมควรนะครับจะบอกว่าขั้นตอนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับอันนี้ก็ฝนฟ้าก็เป็นใจมากนะฮะรีบให้ตรวจงานเราจะได้เอารถนี้เข้าตรวจงานได้อย่างชัดเจนทีเดียว นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะจะมีคิวเคลือบแก้วอีกหนึ่งคันที่เข้ามานะครับก็เดี๋ยวค่อยรายงานอีกทีหนึ่งนะครับอีกไลฟ์สดหนึ่งแล้วกันแต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขั้นตอนการตรวจงานก่อนที่เราจะพาเจ้า Land Rover Evoque คันนี้นะฮะเข้าไปอบอินฟราเรดนะครับกันอีกประมาณ4ชั่วโมงนะครับเพื่อให้น้ำยาเคลือบแก้วของเราเนี่ยคงประสิทธิภาพไว้กับสีรถได้อย่างยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนนะครับ ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนะครับวันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับคนเดิมเลยนะครับเสียงเดิมคนเดิมนะครับกับ ภาพบรรยากาศหน้าร้านอย่างนี้นะครับ นะฮะ กับใครหลายๆคนนะครับที่วันนี้นะครับวันเริ่มทำงานนะครับวันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตรวจงาน หนึ่งขั้นตอนนะครับ ให้ดูเลยว่าหน้าอย่างนี้นะครับไม่ได้ใช้โปรแกรมการตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็แสงอย่างนี้นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้เข้าตรวจงานแล้ว ใกล้เข้าอบแล้ว สวยงามมากนะครับสำหรับผลงานการเคลือบแก้วนะครับที่เราทำกันอย่างขมักเขม้นคันนี้จริงๆก็คือทำ4วันเลยนะครับเพราะว่าใน2วันที่ผ่านมาเป็นวันที่ไม่3วัน3วัน ปกติแจ็คเก็ตที่ทำ2วันตอนนี้ทำ3วัน ลูกค้ารับรถพรุ่งนี้ลูกค้าไม่รีบนะครับ ล้อครับกระจกนะครับ ตัวสีนี่หลายรอบหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวสีรถนี่มีการทำสีมาด้วยแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะครับ ตามดูรอบๆเหตุผลที่ให้เห็นหน้าจะได้เห็นรู้ว่าแสงอย่างนี้นะครับสีรถก็อย่างนี้นะครับคือไม่ได้ปรับกล้องแต่อย่างใดนะฮะต้องการให้รถเนี่ย เห็นอย่างชัดเจนอย่างนี้นะครับ เราเดินรอบๆคันอย่างนี้เลยทีเดียว ไม่ธรรมดานะครับ ความเงาแสงโอเคยัง โอเคเอารถเข้าได้เลยนะ โอเครถเข้าได้เลยครับ